สวัสดีครับ อาจารย์เกรทเทวานะครับ คลิปนี้นะครับจัดทำมานะครับเพื่อรีวิวท่านที่ได้มาดูดวงกันแล้วนะครับ และคนที่ได้ฟังคำทำนายจาก YouTube แล้วคอมเมนต์ว่าอย่างไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับที่ท่านแรกนะครับ ได้มาดูดวงกันนะครับ แล้วก็บอกนะครับว่าได้งานแล้วนะครับที่ Harley Davidson เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็คือดีใจด้วยเลยนะครับ ก็บอกแล้วว่าจะได้นะครับตรงนี้ ต่อมาครับ อันนี้เป็นคอมเมนต์ใน YouTube นะครับ ก็บอกว่าอาจารย์ดูแม่นค่ะ ลัคนาราศีมีนเลื่อมใสพระพุทธศาสนาค่ะ แม่นมาก ตรงมากค่ะ นี่นะครับ บางคนก็บอกเรื่องความรักถูกทุกอย่างเลยค่ะ นะครับ แม่นมากเลย แม่นแน่นอนครับ บางคนก็บอกว่าชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้ว ตรงมากๆเลย บางคนก็บอกว่า ซ่อมบ้าน ซ่อมรถครับ ลัคนามีนครับ ในช่วง ต้นปีที่ผ่านมานะครับ ที่หมอพูดถูกทุกอย่างเลยค่ะ กำลังเปลี่ยนเห็นไหมครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตรงนี้ นี่ก็ราศีมีนอีกคนนึงนะครับ เปลี่ยนงานครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ และบางคนก็เรื่องความรักครับ คู่ หน้าแก่แต่อายุน้อยกว่า หรือคู่อายุแก่กว่าเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ สุดยอดเลยมากเลยครับ อาจารย์ฟังมาหลายๆคนแล้ว แต่ของอาจารย์ ถูกต้องตรงมากๆเลยครับ โหแม่นจริงๆเลยค่ะ พูดถึงพระราหูได้อย่างถูกต้องค่ะ บางคนก็ดูให้ลูกสาวนะครับว่า ลูกสาวได้เปลี่ยนงานใหม่ที่ดีขึ้นแล้วค่ะ รถใหม่ด้วยค่ะ เปลี่ยนที่อยู่อาศัย โอ้โห เปลี่ยนเยอะเลยนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าอาจารย์เกตแม่นมากๆค่ะ เหมือนมาอยู่ข้างๆ ที่สำคัญคือมีคุณธรรม ไม่เร่งรีบ ไม่ใช้เวลาในการตรวจ ตรวจแบบไม่มีกั๊กครับ นี่นะครับ ตรงนี้บางคนก็บอกเป็นไกด์ไลน์ได้ดีมากเลยค่ะ นี่ครับก็แม่นค่ะ บางคนก็ ดูดวงให้ชาวราศีพิจิกค่ะ นี่นะครับ บางคนก็ถูกรางวัลเลยนะครับ ได้มาสองร้อยบาทค่ะ อะไรแบบนี้ บางคนก็บอกญาติผู้ใหญ่ป่วยค่ะ แม่นค่ะ บางคนก็ทำงานเยอะขึ้นนะครับ ก็ตามดวงเลยนะครับ ตรงนี้ และนี่ครับเป็นการไลฟ์สดนะครับ ก็จะมีบอกว่าแม่นมากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ ต่างประเทศค่ะ จริงค่ะ เป็นหัวหน้าเขาค่ะ มันก็ถ่ายไว้แล้วนะครับ ตอนไลฟ์สดนะครับ ถ่ายแม่นมากนี่นะครับ แล้วก็อีกมากมายนะครับ อ่านได้เลย บางคนบอกจะไม่ได้ลดแล้วนะครับ แต่ดวงบอกได้สุดท้ายได้จริงๆ ขอบคุณอาจารย์ครับ แม่นมากครับ เห็นไหมครับ บางคนก็ได้ไปต่างประเทศนะครับ และสำหรับ เคสนี้นะครับ โอ้โห อยากแชร์ประสบการณ์เลยครับ อยู่ลัคนาธนูครับ ดาวเสาร์ทับลัคมาสองปีครับ มีปัญหาเรื่องการเงินครับ เขาแก้ปัญหาด้วยการสวดพระ คาถามหาจักรพรรดิครับ และทำบุญตลอดนะครับ เจ้าภาพกฐิน เจ้าภาพทุกอย่างครับ ทานศีลภาวนาทำหมดครับ ปรากฏว่าที่ผ่านมามีเงินเข้าตลอดแม้แต่ช่วงโควิดด้วยนะครับ รายได้เป็นหลักแสนเลยนะครับ หมุนเงินได้ไม่ขัดข้อง เห็นกันยังครับว่า บุญเท่านั้นที่จะแก้เราได้นะครับ ติดตามเราไปทุกชาติ ทำได้เลยนะครับ ทานศีลภาวนาครับ บางคนก็บอกว่าที่ผ่านมาดูแล้วแม่นครับเพราะนั้นอนาคตก็ต้องแม่นแน่นอนค่ะ นะครับ นี่ครับแม่นมากค่ะอาจารย์นี่บางคนก็บอกโอ้โหโดนทั้งซ้ายทั้งขวาเลยค่ะล้มทั้งยืนนะคะ ออกมาได้โชคค่ะอาจารย์แปดสี่เห็นไหมครับแม่ ดวงดีมากเลยนะครับเนี่ยอืม นี่ครับก็แม่นครับกดติดตามแล้วบางคนก็บอกว่าขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ฟังแล้วเหมือนมีพลังค่ะแย่มานานขอให้สมหวังทุกเรื่องด้วยนะคะ นี่ค่ะเริ่มฟังครั้งแรกก็รู้สึกตรงหลายข้อค่ะเลยสนใจอยากมาดูดวงบ้างนะครับก็มาดูได้เลยนะครับ จริงค่ะตรงมากช่วงนี้แฟนขออะไรให้หมดเลยนี่เห็นไหมครับจังหวะดวงดาวมันก็มีทายได้นะครับแม่นดีครับกดติดตามแล้วครับนี่นะครับ แล้วก็ จากไลน์นะครับนี่ก็ได้งานแล้วเหมือนกันนะครับเริ่มงานตุลาแม่นนะคะนี่นะครับบางคนดูกันเป็นปีเลยนะครับพอได้แต่งจริงๆเนี่ยครับก็ส่งข่าวส่งการ์ดมาให้ดูนะครับว่าจะได้แต่งงานแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ และอันนี้นะครับก็เป็นคอมเมนต์นะครับประเมินผลที่ของโครงการนะครับที่ของหกสิบอรหันต์สิทธิ์โหรฟันธงเพราะอาจารย์เกตเทวาก็อยู่ในนั้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าความแม่นยำในการพยากรณ์ได้ห้าเต็มนะครับความชัดเจนนะครับ ก็ได้ห้านะครับความพึงพอใจ ก็เต็มห้านะครับ นักพยากรณ์ให้แนวทางต่อการตัดสินใจได้สิบเต็มนะครับ เห็นทางออกคลายความวิตกกังวลรู้สึกมีความก็ได้สิบเต็มเลยนะครับ คนแรกนะครับ คนนี้ครับในไลน์ชื่อนาเศรษฐีฟาร์มกุ้งครับไปคอมเมนต์ในหกสิบอรหันต์สิทธิ์โหรฟันธงเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งอาจารย์เกตเทวาก็อยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับจะใช้ชื่อว่าอาจารย์เทวานะครับ ก็คอมเมนต์ให้เต็มหมดทุกข้อครับแล้วก็มีแนะนำเพิ่มเติมว่าอาจารย์เกตแม่นมากค่ะอนาคตจะแนะนำเพื่อนๆแน่นอนค่ะ นี่ครับอยู่นครพนมนะครับก็ให้เต็มหมดทุกข้อเลยนะครับห้าห้าห้า สิบ สิบนะครับ นี่อยู่นครราชสีมาครับนะใช้ชื่อว่าอาจารย์เทวานะครับเพราะว่าในโครงการจะใช้อาจารย์เทวาแต่ถ้า ใน YouTube นะก็จะเป็นอาจารย์เกรทเทวานะครับ นี่อยู่กรุงเทพครับก็เต็มหมดทุกข้อครับความแม่นยำความชัดเจนความพึงพอใจแนวทางคลายความกังวลใจมีความหวังได้สิบเต็มเลยนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับถ้า ได้ดูรีวิวแล้วได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับสนใจนะครับก็ดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะครับและรับออกอีเวนต์นอกสถานที่ด้วยนะครับการเงินการงานความรักสุขภาพลูกบริวารศัตรูอุปสรรคการเดินทางครอบครัวบ้านรถที่ดินธุรกิจโชคลาภสีมงคลเลขมงคลลายเซ็นนะครับทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกให้ครับด้วยค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่มีกั๊กครับดูแบบจัดเต็มนะครับสนใจแอดไลน์มาจองคิวได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอดนะครับก็คือเข้าไปในเพิ่มเพื่อน ไลน์นะครับแล้วก็พิมพ์แอดก่อนนะครับแล้วก็เกตเทวาหกห้าครับหรือถ้าสะกดก็คือ at sign นะครับแล้วก็ G R E A T A W A หกห้าครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับก็จะมาจองคิวดูดวงกันได้เลยนะครับ ก็ บอกไว้เลยนะครับว่าดูก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาก็แก้ได้ก่อนครับขอบคุณมากครับ